เขาบอกว่าจงหาแรงต้าน แสดงว่าโจทย์ต้องการ F นะครับ มีการใช้ค้อนขนาดเท่านี้ ตีตะปูเท่านี้นะครับ แล้วก็เข้าไปในเนื้อไม้ อันนี้คือ S 1 เซน นะครับ ถ้าหนูอ่านดีๆนะ ตรงนี้นะเห็นไหมครับ ค้อน ไม่กระดอนออกจากหัวตะปู คำว่าค้อนไม่กระดอนก็คืองานทั้งหมดที่ได้จากค้อนเนี่ย งานทั้งหมดนะครับ ที่ได้จากค้อน กลายเป็นงานของแรงเสียดทานทั้งหมด ก็คือถ้าสมมุติว่าหนูเคาะเข้าไปปุ๊บมันกระดอนออกมาแบบนี้มันจะมีงานของค้อนที่กระดอนออกมาด้วย แต่อันนี้ไม่ใช่ก็คือเคาะเข้าไปปุ๊บติดกันเข้าไป นะครับ ก็คืองานของแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นนะครับ งานของแรงที่เสียดทานที่เกิดขึ้นเท่ากับอะไรครับ มันมีความเร็วเข้ามาเกี่ยวข้อง มันก็คือ พลังงานจลน์ ทีนี้เขาถามแรงเสียดทานอ่ะ F คูณด้วย มันจมเข้าไปในเนื้อไม้1เซนก็คือ 10 ยกกำลังลบ2 1เซนก็คือจริงๆอ่ะเขียนแบบนี้ดีกว่า1เซน เอาใหม่ ถ้างั้น1เซนก็คือ1ส่วน100หน่วยต้องเป็นเมตรนะครับ แล้วทีนี้1ส่วน2 m ก็เกิดจาก200กรัมกับ2เนี่ย ก็จะรวมเป็นเท่าไหร่ครับ202ส่วนเท่าไหร่ครับ ส่วน 1,000 ไม่งงเนาะเพราะว่าเราต้องแปลงให้หน่วยเป็นกิโลกรัม แล้วก็มาคูณด้วยอะไรครับ1ส่วน2 mv กำลัง2 v ในที่นี้ก็คือ10เนาะ10ก็เป็น100 f เท่ากับเอา2ตัดนะครับ ตัดตัวนี้เหลือเท่าไหร่ครับ101เนาะ101คูณกับ100ตัวนี้ คูณกับ100ตัวนี้นะครับ แล้วก็หารด้วย 1,000 คำตอบที่เกิดขึ้นแรงเสียดทานก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับอ่ะ0ตัดไป ตัดไป1010นิวตัน